ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะ นำ ตัวอย่างของเนื้อผ้านะครับ เพื่อให้ง่ายในการตัดสินใจ แล้วก็เป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น พี วี ซี Kevlar ตัวนี้จะเป็นเป็นผ้า พี วี ซี นะครับ แล้วก็ลายจะเป็นลายขวาง ตัวนี้จะ ลักษณะการใช้งานนะฮะ ก็คือ เราคลุมตัวเนื้อผ้าเนี่ยกันน้ำได้ คลุมง่ายน้ำหนักเบาอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าสัมผัสกับความร้อนมากๆ ตัวนี้จะไม่มีซับในอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นผ้า Silver Soft Coat นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวผ้า Silver นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะการถักทอ แล้วก็เคลือบด้วยสารด้านนอกนะฮะ เป็นสาร Silver เพื่อให้ป้องกันพวกรังสี ยู วี ได้ดีดีขึ้นนะครับ ส่วนตัวตัวเนื้อผ้าเนี่ยจะกันน้ำได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วตัวนี้เป็น soft coat เวลาคลุมจะจะไม่เกิดรอยขีดข่วน อย่างนี้นะฮะ เพราะเนื้อผ้าเนี่ยน้ำหนักเบาอยู่แล้ว ด้านหลังนะฮะ แล้วก็ กันฝุ่นดี กันพวกละอองน้ำน้ำรถจอดในโรงจอดรถหรือจอดตากแดด แต่ว่าถ้าประสิทธิภาพในการกันน้ำก็ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่น้ำหนักเบาคุมง่ายเหมือนกับตัวแรกนะฮะ แล้วก็ตัวที่สาม ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะฮะ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเป็นผ้าคลุมรถไทยกาด สังเกตดูนะฮะ เนื้อผ้าเนี่ยจะหนาเหนียวแล้วก็จะกันน้ำตัวเนื้อผ้าเนี่ยน้ำซึมผ่านเนื้อผ้าไปหาสีรถยนต์เราไม่ได้เลยนะฮะ ก็จะมีสองสี มีสีเทาสีเหลือง คลุมตากแดดตากฝนได้หมดทุกกรณีนะฮะ หน้าหนาวหน้าร้อนได้หมด แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาจะมีซับในสปันบอลนะฮะ เขาจะอัดอัดติดกับตัวผ้าเหมือนผ้าสองหน้านะฮะ ด้านด้านนอกกันน้ำเคลือบรังสี ยู วี protection นะฮะ ก็จะเห็นเป็นระยิบยิบยิบเวลามันสะท้อนแสงนะฮะ มันจะช่วย สะท้อนรังสีความร้อนนะฮะ สะท้อนกลับ แล้วก็สีเหลืองเนี่ย เป็นสีที่ที่สว่างถูกไหมครับ พวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะไม่ชอบจอด ในการจอดรถถ้าเราจอด นอกบ้านหรือทำหรือเหลี่ยมมุมอะไรที่ที่ ที่จะต้องมีมีคนอื่นขับรถผ่านผ่านรถเราอะไรเงี้ยไอ้ตัวเนี้ย ก็จะมองเห็นได้ง่าย เห็นรถเราได้ง่ายอย่างนี้นะฮะ ส่วนสีเทา สีเทานี่ก็คือ ดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะฮะ แล้วก็ เอ่อตัวนี้ก็คือดูแล้วไม่ไม่ฉูดฉาดมาก จอดรถหน้าบ้านใกล้เอ่อใกล้กับเอ่อออฟฟิศเอ่อที่ทำงานห้องพักส่วนตัวแสงสะท้อนของมันก็ก็จะน้อยกว่าพวกผ้าสีเหลืองนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยกันน้ำก็คือผมมีน้ำเนี่ย เนี่ยฮะ น้ำก็จะวิ่งหนีอย่างนี้เลย แต่ว่าการตัดเย็บเนี่ย เขาอาจจะใช้ตะเข็บในการตัดเย็บถูกไหมครับ อาจจะใช้ตะเข็บบางทีเนี่ยน้ำอาจจะซึมเข้าตามตะเข็บบ้างแต่เล็กน้อยเป็นปริมาณที่น้อยมากเพราะว่าเทคนิคการตัดเย็บนะฮะเขาจะเขาจะพับเหมือนตะเข็บกางเกงยีนอย่างเงี้ยฮะ อ่าผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม พอเราไปไปคลุมรถน้ำจะไหลผ่านบริเวณนี้ไปเลยอย่างนี้นะฮะ ไหลผ่านออก แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น เนื้อผ้า ตัวสุดท้ายนะฮะ จะเป็นไทเวกดูปอง นี่นะฮะ ไทเวกดูปองตัวตัวนี้เป็นผ้านำเข้า ซึ่งก็จะมีเขาจะมีมีตัวเป็นสองชั้นแยกชิ้นกันนะฮะนี่เป็นซับใน เวลาตัดเย็บช่างเขาก็จะเย็บอย่างนี้นะฮะ เย็บเป็นผ้าคลุมรถก็เท่ากับตัวนี้อยู่ด้านในนะฮะ ด้านนอกคือชิ้นนี้ จะมีชั้นอากาศระหว่างตรงกลางนี่นะฮะตัวตัวนี้จะราคาแพงหน่อย แต่เหมาะสำหรับรถหรูหราเก็บสะสมต้องการรักษาสภาพสีรถ ป้องกันฝุ่นได้อย่างดีกันไฟฟ้าสถิต ทุกอย่างเลยแต่ว่าข้อเสียคือถ้ามาใช้บ้านเราถ้าไปสัมผัสกับแดดโดยตรงอายุการใช้งานก็จะสู้พวกไทกาดพวกนี้ไม่ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ นำเข้าฉะนั้นมันจะมีกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ก็คือถ้าเรา คือคือคือบ้านเขานะฮะเวลาใช้งานพวกสินค้าพวกนี้ คือใช้แล้วตัววัสดุพวกนี้จะต้อง ย่อยสลาย ภายในกี่เดือนกี่ปีก็ว่ากันไปเขาจะไม่ทำให้ ให้ให้มันใช้ได้ตลอดนานๆยาวๆไม่ไม่ไม่ใช่นะแต่ของบ้านเราเมืองร้อนส่วนมากที่จะขายดีนะฮะแล้วก็ feedback กลับมาดีลูกค้าชอบก็คือตัวนี้ผ้ากันน้ำตัวนี้นะแล้วราคาไม่แพงมากตัวไทกาเนี่ยฮะ ก็โอเคครับ ขอบคุณมากครับ